เที่ยวป่ากัน
อ๋อ
หาที่กินเหล้า
เดี๋ยว
เย็นให้มันเย็นแล้วไม่มันออกมา
ไม่เกี่ยว
คุยข้างคิดยัง
อ่านคิดแล้วสี่
สี่ถุง
ลุงขายมานานยังคะ
หลาย30 กว่าปี
โห
แต่ยัง
แล้วลูกค้าก็เยอะอย่างนี้มาโดยตลอดเลยเหรอคะลุง
มันก็เรื่อยๆแรกๆมันก็ไม่ค่อยมีหรอก ก็เป็น
รับ 20 บาท
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนงานตรงนี้ใช่ไหมครับแบบว่า
มีคนงาน
คน
ก่อสร้างข้างนอก
อืม
แต่ไม่คนงานครับ
คนในของมหาลัยเขาก็ออกมาตอนเย็นที่ผมเห็นเดินผ่านบ่อย
ตอนเช้าตอนเย็นกลางวันเขาก็มาซื้อน้ำซื้ออะไร
อืมก็คือมีมาตลอด
ปกติลุงมาร้านนี้บ่อยบ่อยไหมครับ
บ่อยครับมาบ่อย แทบจะ วันเว้นวัน <laughs> อยู่แถวนี้ครับ
ลุงอยู่แถวนี้เหรอครับ
อยู่แถวนี้แต่ บ้านอยู่คลองเปรมจะทำงานข้างในนี่
ทำงาน เวิร์กพอยต์เหรอ
ครับใช่ครับ
แล้วแบบว่าสนิทกับคนแถวนี้มาแบบว่ามากินเหล้าด้วยกันบ่อย
ไม่อย่า
ๆเอาเรียกว่า
ใช้ คำว่ากินเหล้าครับมาจอยกันมาจอยกันมาปาร์ตี้กัน
มาปาร์ตี้ มาเจอ
<laughs> คือ มาจากทุกทิศทางครับไม่เฉพาะ คนข้างในนี้ บางคนก็มาจากดอนเมืองมาจากอะไรพวกนั้น คือคล้ายๆว่ามันเป็น จุดนัดพบกัน เวลาตอนอย่าง ใครวันเกิดใครอะไรอย่างเงี้ย
ลุง รู้จักร้านนี้ได้ไงครับแบบว่าหรือว่า
โอ้ รู้จักตั้งแต่นานแล้ว
เคยอยู่แถวนี้หรือว่ายังไง
ก็ วิ่งมาบ้านนายทุกวันไงบ้านนายก็อยู่ บ้านด่านก็เลี้ยวซ้ายไปอ่ะตรงไอ้ก่อนถึงบ้านล้างอ่ะ พอตอนเย็นก็มาจอยกันมาอะไรกัน
แล้วปกติสนิทกับเจ้าของร้าน สนิทเลย
สนิทครับ เซ็นได้แตะโป้งได้
ขอบคุณครับ
และปกติก็คือคนเยอะแบบนี้ทุกวันเลยไหมคะที่แบบมารวมตัวกันอะไร
อ๋อวันนี้น้อยสุดครับ
วันนี้น้อยแสดงว่าปกติเยอะกว่านี้อีกเหรอคะ
ปกติรถน่าจะถึงแยกนู่นน่ะ
ให้ทางโค้งว่านู่นน่ะนู่น รถติด
แสดงว่าวันนี้คือรวมตัวกันน้อยมาก
วันนี้น้อยสุดครับ ก็จะมีแต่ขาประจำ
อ๋ออันนี้ก็คือขาประจำเลยใช่
ก็
ใช่อันนี้
ไหมคะ
ไม่มีครบทุกค่ายเลยนะ
คือประจำ
กรรมกรก็มีอะไรนะ
นี่ไงกับพนักงานมอนี่แหละออกมานี่
มอก็มีมอลังสิตก็มีพนักงานนู่นยังมาเลยคิดดู
อ๋อ
คนสวน
โอ้
นักสร้างมาปกตินักสร้างเยอะ
แล้วเห็นคุณลุงบอกว่าปกติมีเล่นดนตรีกันด้วย
ใช่ครับ
นี่
ปกติใครนี่ร้องเพลงเพราะสุดเลยคะในนี้
ก็มีนี่
นักร้องยังไม่มา นักร้องยังไม่มา
อ๋อนักร้องยังไม่มา
นักร้องจะมาพรุ่งนี้มาลือ
พรุ่งนี้นักร้องมา
อ๋อพรุ่งนี้อุ้ยเสียดายมากเลย
ไม่มาอีกอ่ะพรุ่งนี้
ตรงนี้จะมีมือพิณแล้วมือขาเหาะมือกลองก็
ขาฮองค่ะ
ขาหอง
แล้วก็นักร้อง
อันนี้นี่ก็เพิ่งมาเนี่ยมือพิณนี่มาจากอีสาน
หนู หนู โต๊ะนี่น่ะไอ้กลุ่มนี่มีตั้งแต่ ประถมยันด็อกเตอร์
โอ้
เอาง่ายๆ ด็อกเตอร์เอา
ยันด็อกเตอร์เลย
เออได้
อาจารย์ให้10,000 คะแนนแล้วกันเนี้ย เบียร์ตู้เย็นด้วยปกติเบียร์จะเย็น ว่างก็มานั่งคุย เมื่อกี้เด็กนักศึกษาเต็มเลยนะ
ไม่จะกลับมาอีกไหม
เอาบัดนี้แล้วบัดนี้บัดนี้แล้วก็ ดอกไม้เนี่ย ลุยสวนเนี่ย ชอบลุยสวน สมุนไพรเนี่ย ผม มาแล้ว
อ๋อเปลี่ยนที่อีกแล้ว
เอาเพลงเอาไหม ไปไว้ บอกอันนี้มาเมื่อกี้
เสิร์ฟกับแก้มเสิร์ฟกับแก้ม
เอาเมื่อกี้